สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้บ้านนี้พาพี่น้องมาเลาะตลาด ตลาดชุมชนครับ ตลาดท่องเที่ยว ร้านค้าชุมชนห้วยเดื่อ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับนี่ครับ เป็น อยู่นี่เพิ่นก็จะมีของ หากินยากครับ เป็นตลาดอยู่ ริมถนนครับ เส้นหนองบัวลำภูอุดรนะครับนี่นะนี่ เริ่มตั้งแต่นี้เลยครับ หนูนาหอยปัง หอยปังโลละ120 บาท ครับ หมากอันม่อนไข่ โอ้เกาลัดก็มีบ่ครับแม่ เกาลัดก็มีครับ <laughs> เกาลัดหมากอันเสี้ยนท่อครับแม่ มีกระเจียวผักกูดบ่ครับแม่ นี่ไหมครับ โอ้ครับ มีดอกกระเจียว ไผ่บงหวานไผ่ไรครับมีหมดครับ น่องงัว
พี่น้องงัวก็มีจ้าหมูป่าก็มีได้พี่น้อง
หมูป่าก็มีบ่ครับ <laughs> หลากหลายแฮง
ข้างอะไรก็จ้า
ลำไย
ลำไยจากสวนเลยจ้า
ครับ ปลาก็มีนะแม่เนาะ
จ้าปลาแห้งเขียดแห้งหนังแห้งลวกมีหมดทุก
ครับ ครับ ปลาแห้งเขียดเขียดแห้ง
จ้า
เขียดถุงละ100ป่ะครับ
จ้าเขียดถุงละ100
ครับ ภาพยนตร์ก็มี
จ้า50 บาทก็มี
ครับ
50 บาท
ภาพยนตร์ควาย ถุงละ50ถุงละ100ครับ
จ้าปลาพ่วงพ่วงละ100คือกัน
พวงละ100ป่ะแม่นี่
จ้าพ่วงละ100มื้อนี้ละลูกสวยๆเลย
คือได้หลายเนี่ยครับ
ได้หลายจ้า
พวงละ100เมื่อนี้นะครับ พี่น้องเด้อ ไผแวะมาไผผ่านแถวนี้แวะมาอุดหนุนเพิ่นแหน่ครับนี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดบ่ครับ เห็ดละโงก
เห็ดละโงกค่ะ
เห็ดละโงกสดๆใหม่ๆครับพี่น้องนี่ครับ สดๆใหม่ๆเก็บมาใหม่ๆครับ หมากบัวมัดหมากข้อ บักขามป้อมครับ เห็ดละโงกเห็ดผึ้งนี่ครับ ของแท้เลย เห็ดเพิง เห็ดละโงก จานเท่าไหร่ครับ
จานใหญ่100จานเล็ก80
จานใหญ่100จานน้อย80นะครับ อันนี้ก็เห็ดเพิง เห็ดเพิงยังครับเอ่ย
ตับเต่าจ้า
เห็ดเพิงตับเต่าครับพี่น้อง ทางนี้ยังมีกินอยู่นะครับนะ เห็ดหลายแห้งครับ ตลาดเพิ่นใหญ่นะครับพุ่นครับกว้างแห้งครับพุ่นนะ จะมีหลายหลอกครับพุ่นไปทางพุ่น มักเบนเนาะครับเอ่ย มักเบนกับมักอันมักเมาครับนี่ บักเมายักษ์ครับ บักเมาตาควาย จานละ20 บาทครับ บักเบนนี่ก็40 บาทนะครับเด้อ ผลไม้ป่านี่ครับพี่น้อง ครับ สดสดหากินยากครับ ครับ ผู้ใดผ่านเส้นนี้ก็ แวะครับคนมาแวะดีๆครับเนี่ย มาเซลฟี่ <laughs> โอ้อันนี้ก็มีนะครับนี่ครับ โอ้มีตอพร้อม หอยนาครับนี่ไผอยากเลี้ยงครับ ตัวละ120 บาท บ่ต้องไปซื้อในเฟซซื้อในเฟซแพงมาซื้อนี่ก็ได้ครับนี่ หอยนาโลละ120 บาท อันนี้ก็แนวหากินยากครับนี่ ต่อครับ ต่อเงินต่อทอง ต่อ ขายเป็นขีดบ่ครับแม่ครับ ขายเป็นขีดขีดเท่าไหร่ครับ ขีดละ100 บาทนะครับพี่น้องหายาก ของหากินยากครับ นี่ เอาไปก้อยก็ได้ครับ ไปก้อยไปแกงก็ได้นะครับนี่นะ ต่อก็มีครับ ทางนี้ก็น้องงัวครับ น้องงัว มีหน่อไม้ ครับ หลากหลายแห่งครับพี่น้องของกิน ของหายากครับ นี่ครับ จะเป็น ผลผลิตจาก ส่วนหนึ่งก็จากป่าครับส่วนหนึ่งก็เพิ่นก็จะปลูกเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็บักหอยปังครับ ถุงละ100หอยปังยังสดๆอยู่นะครับนี่ครับ อยู่น้ำ เฟซบุ๊กน้ำเน็ตเพิ่นขายโลละ150นะครับ อยู่นี่โลละ100 บาทครับ ใครอยากเลี้ยงซื้อไปเลี้ยงก็ได้เนาะครับเนาะ หอยปังนี่ครับ ยังเป็นๆอยู่นะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุ่นครับ อีกแถวหนึ่ง ครับ มีอัน ดนตรีสดพร้อม <laughs> มีดนตรีสดด้วย ปลาร้าหอมๆครับ กระปุกละ50ก็มีนะแม่เนาะ80บ่ครับ
50 บาท100
50 บาท100 บาทครับ มีข่ามีผักอีตู อันนี้อิหยังปลาอิหยังครับแม่ครับ นี่ครับ
ปลานิ่นแห้งปลาแดกแห้ง
โอ้ปลาแดกแห้งครับผม ปลาแดกแห้งเอาไปทอด หน่อไม้ส้มครับเนี่ย มีข้าวจีครับเนี่ยครับ ทางนี้ก็มีปลาส้มครับ ปลาส้มเขียดแห้งก็มีครับพี่น้อง เอาไปเก็บไว้แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วทอดกินนะครับเด้อ ครับ ไข่ ไปมาแล้วมะเขือเทศ เอ้าอันนี้มาอีหยังครับ นะครับ
แมว
โอ้ฟักแมวป่ะครับเนี่ย ฟักแมวครับ ฟักแมวจานละ20บักม่วง20ครับ ลูกท้อ50ป่ะครับ แม่ผมมานี่จานหนึ่งครับ ครับ50 บาทมากินครับพี่น้องอันนี้แซ่บๆนะครับ จะหอมนะแม่เนาะ หอมละมุนครับ เนื้อนุ่ม ว่าเงินอยู่ใส่นอกบาท <laughs> สั่งสินค้าครับหาเงินบ่พอเดี๋ยวนะแม่ <laughs> โอ้เงินเฮียแล้วเงินหลายแห่ง เอาแม่ครับ
โอ้ใบพันเป็นบาท
ครับ
เงินเป็นหลายแห้งเลยลูก
เงินหลายแห้งครับ50 บาทนี่คุ้มค่าเลยครับพี่น้องแม่เพิ่นให้บักหลายหนึ่งนี่เนาะแม่เนาะ จานบางใหญ่เลยสิบ่2 โลอยู่บ่ครับแม่
เกือบถึง2 โลหมดแล้วว่าถึง
เนาะครับเนาะ อันนี้แม่ไม่ได้ใส่ครับ
ต้นเจ้าของเลยจ้ะ
โอ้ต้นแม่ปลูกเองบ่ครับ แม่ปลูกเองนะครับเด้อ ครับตลาดห้วยเดื่อเปิดซุมื้อบ่ครับแม่ตลาดนี่ เปิดซุมื้อนะครับเนาะ เปิดเสาร์ปิดแรง ครับ50 บาท ได้บักหลายนะครับ เป็นผลไม้ที่แซ่บ มากินครับขอบคุณครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับพี่น้องไผมาเสียนนี่นะครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกซอยหนึ่งครับเบิ่งอีกซอยหนึ่งขายดีป่ะครับแม่ครับ
ก็ไปเรื่อยๆช่วงนี้ช่วงนี้พี่ก็บ่ปานใด
ครับ ช่วงบ่โควิดนี่คือคักกว่านี้นะครับเนาะ โอ้ยมองจอดป่ะครับ
เมื่อจอดแล้วได้บายออกไป
ช่วงบ่โควิดนี่ต้องได้จอดข้างทางนะแม่เนาะ ครับอันนี้ช่วงโควิดครับ โควิดคนก็ยังมาหลายครับ คาดอกกระเจียวครับ มีผักขะแยง ซื้อไปปลูกได้นะครับผักขะแยงนี่ครับ กำละ10 บาท10 บาทได้แบบหลายครับพี่น้องนี่ครับ มีหน่อไม้ต้ม แมงดาก็มีครับนี่ครับ แมงดากระชายป่ะครับแม่
จ้ากระชายจ้า
กระชายถุงละ50นะครับเนี่ย
ถุงละ20ถุงละ50
ถุงน้อย20ถุงใหญ่50ได้บักหลายเลย ครับ มีบักเขือเทศครับนี่ครับอัน เห็ดเพิ่นต้มไว้นะครับนี่ ต้มไว้นึ่งไว้ก็มีนะครับเนาะ ถุงละ50ถุงละ100นะครับนี่ครับ หอยนาหอยขมครับ หอยนาหอยขม บักเมาบักเบนครับ เห็ดพร้อมแกงเลยนะครับ <laughs> พร้อมแกงเลย หวายก็มีบ่ครับหวายบ่นี่ครับ เอานี่ให้นะครับเอา เท่าไหร่ครับเนี่ย เอาปอกให้แล้ว100 บาทสิซื้อไปฝากผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่ามากินไปออม ถุงละ100 บาท ปอกให้พร้อม
30 บาทค่ะ
เห็ดนี่พร้อมแกงเลยนะครับเนาะ
ค่ะจะเป็นชุดแกงใหม่ค่ะพร้อมแกง
ชุดแกงเลย
ชุดเล็ก30ชุดใหญ่จะ50
ใส่หน่อไม้ใส่เห็ดให้พร้อมนะครับพี่น้อง
ค่ะ2 มัด 180
นี่ครับ พร้อมแกง ไปห่อดแล้วตั้งเตาแกงได้เลย <laughs> ขายดียังครับ อันนี้เห็ดครับเห็ด นี่ครับ เห็ดเผิงครับพี่น้อง เห็ดเผิง จานละ100นะครับเนี่ย จานละ100 บาท ทางนี้มีปลาไหลพร้อมนะครับนี่นะ นี่ครับ มีเอียน ครับ นะ มีบักท่านบักทุเรียน โอ้หลายแห่งครับ นี่ กระชายขิงข่าตะไคร้ ครบครับ อันนี้ก็หายากนะครับพี่น้องนี่ มั่นเพิ่มเพิ่นว่าครับ มั่นเพิ่ม นี่ครับ หมากเอียงนอนเนี่ยครับ จำชื่อบ่ได้ครับ
จะเดินอยู่ในเดินเขาเดิน
ขมิ้นขาวครับ ว่า50 บาทป่ะครับแม่เนี่ย
แม่นจ้ะแม่
คือได้หลายเนี่ยครับ
ลากระซื้อก้อนนะจ้า
เนาะหน่อไม้หยังครับเนี่ย
ไม่หวกจ้า
ไผ่ลวก
จ้า
ไผ่ลวกครับ
ไม้ป่า
50 บาท ทั้งนี้หนังครับหนัง เอาไปแกงใส่ขี้เหล็ก ครับนี่ครับ มีผักพายครับพี่น้องนี่ครับ ปูก็มีนะครับเด้อ หลากหลายแห่งครับคุณนะครับ เห็ดงามนะครับเนาะ <laughs> แม่ย่างข้าวจี <laughs> อาหารสดได้ไหมเนี่ย <laughs> ข้าวจี เอาใครสนใจก็มาแวะได้นะครับ พี่น้องนี่ หลายแห่งครับ อาหารการกิน ผลไม้สดๆ ครับ สดๆ จากสวนจากฟาร์มครับนี่ พิกัดอยู่ บ้านห้วยเดื่อนะครับเด้อ ครับ เดี๋ยวพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็จั่งมาแวะนะครับ พี่น้องนี่ครับ บรรยากาศ บ่าวนิวก็มา ผ่านมาแถวนี้ครับ เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องทางไกลนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ